นี่อามณ์เยนี่เปนดอกปีปออเปลี่ยนเมนูเลยก่อนเร็ววันีกินมขนมดิบน้าไม่ชอบกินอนี่าตัปรักโอ้กินรนี่ตักเทกินด้ดิกินข้าวต้นอาหารของไม่งดนี่ไม่งดมันลาไม่กินโดมันกิลองกินเนาะ งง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 ยันอะไรนะทำปักเทียนนะคะไรชิมบุญัวสบายดีทุกคนหลังจากที่ฝนตกเศร้าอ่าเหมือนนี้เอาก็ได้มาหาเบาใช้หน่อยเนาะอยู่ที่นาของเพิ่นเนาะเพิ่นกัหากะมาแต่ดุดเออเพิ่นไปบุกเบิกนามือนนี้ฝนตกเนาะ มันกันเลิกเรียกไว้เน่มื่อน,นี้เออช่วงฝนตกกะสว่วงประมาณสี่โมงเนาะสี่โมงแรงตอนนี้เขามากัน,นาสามคนบ่าวเส้น้อยแล้วก็บบ่าวแจงเนาะเจมเมอเออสิพากันไปหาเงียงหอยขี่เฮือนนะทุกคนเออเาก็มีประมาณเนาะวัอน,นี้ได้ไฟสุราเซลของอีพอเนาะเอามาเงียงทางแล้วก็เป็นการถ่ายทำของพวกเราสามคนอันนี้เป็น นี่เนาะทุกคนบอ่อปลามันก็นประมาณนี้เนาะมืดๆนะเลยเนาะพากันมาไต่หอยสลีเนาะทุกคนนี่เนาะทุกคนกำลังพากันสะเพื่อยสะน้ำเพื่อเนาะเ<ง>พราะว่าพ้นตกแหงได้นนำเขาเพื่องูปลานะเท้ายอดพลาท บริษัทอางมือเลยนี่เอเลยเราบริลเก็บปักบัวนะลุงาบ้ใชได้คีเือมาวะเ้ไปได้ดวบ้าอึ๊บจบเออฮะมีนะไม่เดียวนี่เนาะใบแจงเป็นผู้ถือไฟชลเชล

กำลังกระถึกกับก้องเมื่อกนี้เนาะนยับย้ายส่ยสวยก็ลงมาเลยกะนามกับภูเขาปันใดเลยเนาะอกระถึกน้ำปิงพร้อมพี่น้องใช่บัวฮาวบัวไหนกินนั่นแล้วเลยออาเนาะนี่หนึ่งมงใหม่ตนตามาพี่ีเดีหใหญ่หใหญ่อ ไอเนี่หอยครับหอยเดือดเนี่ได้ไข่หอยพี่หน่องมันบปลอดภัยนะเคยเต็งถือเองมาพี่โอเคครับพี่น้องตจ้นี้เขากระชิพากันขึ้นนะเห็นไหมนะว่ามันส่มเชี่ยงร้ายได้หนึ่งเบิ้ลกีซิบลูยิ่งเชียงบักได้ก็ะย่าต่ปีกหนึ่งเบิ้งถักเลยกระชิพากันขึ้นก่อนนะเจ้าเจุาเจ้าเจ้าเน้ามีน้องบาดแจ้งกันย่างก่อน ชาหลอกน้องเทิงมีเนาะโอ้แมงไหมลายลิ่งว่าแม่ขนุนลายไปจากเคยกกนี่ถือปุ๊กนี่นี่นี่อ๋อเน้นๆกลับนาะอ๋อเนี่ยเปลี่ยนเมนูเลยคนบ่าเนี่เอาเร็วโมนี้กินแม่ขนุนดิบโอ้ไป็นเร็วเหรอหรอไรนะหไรเฮ้ยกินดิบกินดิบไม่กกโอ้กินได้นี่กินอะไรนะบ่เออกินอะไรเนี่เอาไหมเชิากินอะไรนี่เจ้าตัวไปจากโอ้กินอะไรรวย อันกินไหนนั่นเหรอเฮงโหดมาหนิระบบได้ปะปักเตอร์กินได้ดิกินข้าวต้นอิ่มผู้เดียวเลยเหรอไปเปลี่ยนเมนูทุกคนบ่ะนี้เห็นแล้วแนวกินแมงขนุนที่พี่น้องให้มนี่แมงขนุนเต็มรถผูมี่ฮานากก็นไม่แมงขนุนกันมึงยังอื่นเอาแล้วแมงกิโลแมงเปงาะตี้นี่ฮีย เมฆคือจังหวแคนจิโร่อย่างเงี้มีคือแบบว่าอาหารของแมงงอดเนาะนี่แมงงอดมันลาแมงจิโล่อเอาแมงจิโล่มากินเนาะขนาดแมงจิโล่ออยู่ใต้ดินเนาะแมงงอดลงไปเอามากินมึงกูโหดเลยเอ้าแมงงอดมันก็ลงหูเลยเนาะลงหูไงแมนแมนโอมันจะแก่ก็ไปกินน้ำทึ้งหูหน้าหนี่ิืมจับไปดูเชียวแมงจิโล่เออแมงงอดกินแมงจิโล่มากวัยหนึ่งเนาะกจับคือแบบโดนเงี้ย มันกิกนหรอกเกือบพากัะโดนดิแนวไปแนวมาแบบหนียวเไปกินหรอกือบอดวิ่งเดี๋ยห็นมันปล่อยไปรถทรมาสัเอาเอาแม่เอาเอาแม่ลงนึงแม่เฮ้ยโอ้โไปถึงต้นมันเนี่อันตรายเลยเฮ้ยปากโปลปากโปยองอไม่งอปาซ้อะเาได้ๆเห็นอะไรเอากอดได้เห้เอาก่อได้เสียวเลยเียวอยู่ได้หนี่ยเห็นมันนะปล่อยมันเยอลย เร็วๆเลยเล่ายเล่าๆเล่าๆเลาๆเล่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 าๆเลาๆเล่าๆเล่าเล่ายเลาๆเล่าๆเล่ายเล่าเล่อๆเล่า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 ๆเลกาๆเล่าๆเล่ายเล่าๆเล่เล่าๆเล่าๆเล่ายเล่เล่าเลาๆเล่าเลาๆเล่เล่าๆเล่าๆเล่าๆเล่าเล่เลาๆเล่าเลายเลาๆเลเล่าเลาๆเล่าเล่าเ่าอเค น ok uh, ี่ทุกคนยังยังไฟไปยื่ๆกับแม่ขนนมาเลยเนาะลองดูลองดูเฮ้ยคุกบโคขนาดเราดูดมาตาแเราไปย้ายกันเลยยู่แม่งกอุยเอาลงก่อนทีได้ขึ้นตักแต่บาจะหน่อยขึ้นเนาะ นีน่้นตัวไมกลางคืนว่าเธอสำลีงหมดแล้วอ๋วอ้าาเาอาละพี่น้องตอนนี้มาอยู่กกที่สองเป็นกกขามนะตัวตน,นี้เนาะเอ,อ้ยยังงงดินเหมือนเดแบบ้อ พี่น้องเห็นบ่ดีดีนลยเออไม่ต้ดีดมันคือแม่ยิ้มใครเหรอเย่ดีดง่ายเลยมาดีเดียวไปต่อเลยเนาะนี่ครับพี่น้องวิธีง่ายไหมแมงกี้นูนแมงกี้นูนครับพี่น้องไปแล้วหนึ่งตองเข้ามาต้องเข้ามานี่มาขู่มาขู่มา ี่มาปุ๊บนี่โยลุงน้องไงเดี่ครับอ๋อได้ไรเนี่ยมาด้วยนี่มีอะไรพากันจะได้พากันขึ้นแล้วครับได้ไยเติมมันทุกบ่ โอ้ยงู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 ง่งูงูงูาูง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 ูรูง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 งูงงูงูงูงงูู้ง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 ูยงงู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 ูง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 งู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 ูงงง แม้แต่อย่างใดเสียงกบเสียงเขียดผวเมโอเคครับพี่น่องตอนนี้ขึ้นมาเมาทียงครับผมจะพากันขัวแมงจุกจีแมงจุกจีแมงจ,จีนูนครับอฮะ ยยมันมาลงมาลูกแค่ามบอกเอฟไม่ผิดมือเท้าต้มมันมันชุกก่อนจังอันนี้จะได้ล่างอยู่บ่นี่ล่างของน้าล่างสองน้าปะาพาไปล่างก่อนล่างันีอยมันไดๆบเ ใส่เกลือใส่เลยเนาะหนบอแน่นหอมใส่ร้านใช่ราส่ห่เก็บใบกีหูมาใส่บนนี่น่าดีก็บอกนนทับผระเทียมใส่บจป่มี่าหักเทียมดับกินเลยเค็มกินทุกระบอยกับย่างเงียเอาหัวกระเทียมมาใส่ใส่ดีเิ่มกิน Ba bay chân hai hô, mì. Tóc bay hô. Ba nhi hàm đọc. Mách chân hai. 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 กับตัละทามชิดเนยเป็นไรอไปต้มไงค้ององไงก็มนไมันกับพีน้องไข่เต้นพ่อมันแต่น้ำมันเนี่ยนี่พบวันนี้เขาจะมาเห็นในของบุญเลยมาเยอะ เอ้ยกี่ข่าวแรงเอ้ยนนั่งตังค์ก็ตัวนี้นี้แหละอาหารบ้านเราแจ้งน้าไม้อืมแอบยังมีตักเต็นอ่ะบ่กล่องแมงกับโบโฟตักแมงโบโฟกัดกล่องอืม Bên ăn này mặn bọ. Nè. Tay này. Tay mà. Chắp cây Cây mãi. วิ่พักวุยโอเคคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับผมโอเคพี่น้องตัวนี้ก็จีพากันเมื่อ,อไรนี่พากันเก็ดตรงแบ่งกันเนาะ แบ่งเมื่อฝากคนอยู่เพื่อนนั่นไม <า S 2> น่ยังได้ไกป่ปะไก่ไก่สองโตได้ไก่สองโตไก่นี่โอเคกต่สิพากันเมือเ่อแต่พี่น้องเอ้ยกล่องกระมัวเลยกล่องกระมัวมัวจะพากันกลับเลยนะีได้ของฝากได้แล้วโอเคพี่น้องตัวนี้จะสิพากันเมื่อเลยเนี่พากัน,นเจ็ดตรงแบ่งกันเนาะน แบ่งเมื่อฝากคนอยู่เพื่อนนั่นไม่เงี้ได้ไก่ปะไก่ไก่สองโตได้ไก่สองโตสิไก่นี่โอเคกต่สิพากันเมื่อนะพี่น้องเอ้ยกล่องกระมัวเลยกล่องกระมัวมัวสิไีพากันกลับเลยไนปะได้ของฝากได้แล้ว